สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พากันมาล้างถนนเนาะ ทุกๆวันศุกร์ก็สิพากันมาล้างถนน ล้างถนนเสร็จแล้ว ต่อสวน มื้อนี้เฮาก็สิล้างสวนก่อนแล้วไปต่อถนน มื้อนี้งานก็สิเพิ่มนะนี่ 2 อาทิตย์แล้วเนาะที่งานเพิ่ม อาทิตย์ที่แล้วกับอาทิตย์นี้ เมื่อก่อนล้างถนนอย่างเดียว แต่ตอนนี้เขาให้มาล้างสวนพร้อม เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งงาน บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีอยู่ บรรยากาศยามเช้าๆ มืดฝนมาคือเก่า โอ้ เก่งเว้ย ปอย โอ้ย คนนี้ออกกำลังกายคักเนาะ โอ้ คัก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  เอา เดี๋ยวเฮาก็สิทำงานก่อนนะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพ่อพี่น้อง ยังเหลือหน่อยเดียวเนาะ ยังเหลือจุดนี้ แล้วก็ข้างนั้นเนาะ เพราะว่าวันศุกร์รอบที่แล้วเฮาก็ล้างไปแล้วนะ รอบนี้มันก็เลยว่าบ่หนักปานใด จัดไป มื้อนี้อยู่นี่นี่แหละ แล้วนี่ก็ไปต่อ แล้วนี่ก็สิได้พากันไปต่อล้างถนนอีกเนาะ หน้าโครงการ หลังจากฝนตกหญ้าก็เขียวงามดี ตัดไปหากะบ่กี่วันเองเนาะ ตัดวันอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ หากะได้ 2 วัน โอ้ มื้อนี้วันที่ 3 เยียบเยียบเยียบเจ้า มื้อนี้ก็แบ่งหน้าที่กันคือเก่า ยายก็กวาดใบไม้ ส่วนเฮาสามคนก็ล้างพื้น เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ลูกบ้านเพิ่นก็สิออกมาเล่นเนาะ เสาร์อาทิตย์ลูกบ้านก็สิออกมานั่งเล่นพักผ่อน ต้องล้างทำความสะอาดให้มันสวยงาม ฮะ แม่นบ่ โอ้ เจ้าพ่อว่าเราโป เราไปพุ้น เราไปเบิ่งเขาแล้ว เอาพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิคัดหม่องนี้หน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่งตอนแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วเรียบร้อย ฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะพากันมาต่อฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้สิเปื้อนหลายเลยนะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ฝั่งนี้เปื้อนหลายเลยแหละ นี่แหละหน้างานเนาะ หน้างานของคนสวนอยู่ที่ ปกติเป็นหน้าที่ของแม่บ้านบ่หรือว่าแนวใดเนาะ แต่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ แต่เพิ่นเขาสั่งมานะ เห็นที่อื่นก็อาจจะเป็นแม่บ้าน แต่ว่าอยู่นี่เห็นแบบผู้จัดการเขาสั่งมาก็เลยต้องจัดไปให้ดีกว่า บางทีแม่บ้านเขาก็สิบ่อยากมาเฮ็ดนะ เขาก็สิอ้างให้เฮาพี้หลายๆกว่า อันนี้ต้นไม้ที่ปลูกไปรอบนั้นนะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เริ่มขึ้นแล้วเนาะ ตอนแรกคิดว่ามันสิบ่ขึ้นนี่ นี่ นี่ขึ้นแล้ว ตั้งเรียบร้อย ป้า ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว รอติดตามกันต่อไปเนาะว่าสิเต็มสวนบ่ นี่ ขึ้นแล้ว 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 อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ตัดยอดมันแล้วมาปลูก ปกติก็บ่เคยเฮ็ดแบบนี้จักเทื่อ ตัดยอดมันมาปลูกเป็นเสย ป๊า สวยงาม สวยงามแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว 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 แป๊บเดียวเต็ม เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะพ่อพี่น้อง ช่วงนี้พอดีว่าปลูกช่วงนี้ก็ดีอย่างเนาะ ฝนตกตลอด ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วผักนี่ แป๊บเดียวเต็ม เดือนหน้านี่อาจสิเต็มขยันเนาะ เดือนหน้านี่เต็มเลย เดือนหน้านี่ เดี๋ยวมาเบิ่งเดือนหน้านี่ นี่ เต็มเลยนี่ เดือนหน้านี่เขียวเบิดเลยนี่ โอ้ เดี๋ยวเฮาก็สิพากันมาขัดจุดนี้ต่อบัดนี้ ท้ายสุด สุดท้ายพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ สะอาดงามตาอยู่เนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้ขัดไปได้เนาะ ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมง จุดนี้น้ำก็สิขังอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะมันบ่มีหม่องไปเนาะ นี่ ก็สะอาดอยู่ ดูดี จุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบพี่ๆลูกบ้านเพิ่นพาเด็ก พาลูกพาหลานมาเล่น ก็สิมานั่งรออยู่นี่เนาะ นี่ ก็สิมานั่งรออยู่จุดนี้ นี่เหมือนกัน ต้นไม้ก็ร่มชุ่มชื่นดี วันนี้ตื่นเช้ามาหลังฝนตกเมื่อคืน นี่ก็เหมือนกันเนาะ จุดนี้เมื่อวานพี่เขามาถ่ายรีวิวเนาะ ขายผลไม้ กาเคลียร์ทำความสะอาดให้พี่เขาไปเสร็จแล้วเรียบร้อย จุดนี้ เมื่อวานนี้พี่เพิ่นมารีวิวผลไม้ขายเนาะ กามื้อนี้เฮาก็เลยทำความสะอาดไปให้พี่เพิ่นแบบงามๆ อันนี้เฮากะขัดได้ส่ำนี้นะพ่อพี่น้อง พอดีว่าเฮามีแป้งอันนี้เนาะ บ่ได้มีแป้งแบบฝอยทองคือเขา ไปบัดนี้กลับ กลับ ป้าแล้วเดี๋ยวข้อยไล่เองดอกน้ำ เดี๋ยวข้อยไล่เองซะน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้พ่อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวเฮาก็ไปต่อกันอีกหน้าโครงการ